นวัตกรรมและความโดดเด่นของศูนย์บริการผลิตภัณฑ์สุขภาพเบ็ดเสร็จ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา เรามีการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการ และความพึงพอใจของประชาชนที่มารับบริการ ด้วยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัย มาใช้ในการให้บริการผ่านระบบดิจิทัล รองรับทุกอุปกรณ์ สะดวกทุกที่ทุกเวลา และง่ายต่อการเข้าถึง โดยมีนวัตกรรมและความโดดเด่นดังนี้ คณะผู้บริหารของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ได้ให้การสนับสนุนอย่างดีในการขับเคลื่อนและพัฒนาระบบงาน สู่ศูนย์ราชการสะดวก มีการดำเนินงานโดยคณะทำงาน 6 คณะ และมีเภสัชกรเป็นเลขานุการ ผ่านการออกแบบสถานที่ให้บริการ เน้นความสะดวกและเข้าถึงง่าย ตามแนวคิด Look Good Feel Great โดยเราได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ตามจุดบริการทั้ง 3 จุด ซึ่งประกอบด้วย ศูนย์บริการแบบ One Stop Service ซึ่งเป็นจุดให้บริการหลัก และอีก 2 จุดให้บริการเฉพาะกลุ่ม ได้แก่ ศูนย์บริการกัญชงกัญชา และศูนย์ให้คำปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ และสถานประกอบการ เพื่อให้ผู้ประกอบการที่ต้องการรับบริการเฉพาะเรื่อง หรือต้องการรับคำปรึกษาเชิงลึก สามารถใช้บริการได้อย่างสะดวกสบาย เรามีบุคลากรให้บริการที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ที่พร้อมให้บริการด้วยจิตบริการ ผ่านการอบรมหลักสูตรที่หลากหลาย พร้อมทั้งจัดอัตรากำลังให้เพียงพอต่อการให้บริการในแต่ละช่วงเวลา สามารถทำงานทดแทนกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมแรงจูงใจแก่บุคลากรอย่างเป็นประจำ และจัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ เรามีสถานประกอบการในความรับผิดชอบ 2,896 แห่ง ผลิตภัณฑ์สุขภาพ 15,651 รายการ จึงอาศัยหลักการ PDCA เพื่อปรับปรุงกระบวนการการทำงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้การบริการประชาชนเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการติดตามประเมินผลความพึงพอใจ และความต้องการของผู้รับบริการ สรุปข้อร้องเรียนและข้อเสนอแนะรายวัน นอกจากนี้ยังร่วมด้วยช่วยกันคิดและทบทวนกระบวนการ เพื่อลดขั้นตอนในการให้บริการ ติดตามประเมินประสิทธิภาพด้านความทันเวลา ตลอดจนสามารถออกแบบระบบบริการให้ตรงตามความต้องการของแต่ละกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในปี พ.ศ. 2563 เริ่มให้บริการยื่นคำขอใบอนุญาตด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ ผ่านระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล หรือ Digital ID ของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน ผสานร่วมกับระบบ e-Submission ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อีกทั้งในปี พ.ศ. 2565 หน่วยงานได้จัดทำเว็บแอปพลิเคชันในรูปแบบ Omni Channel ที่เรียกว่า FDA Korat e-Service เพื่อตอบสนองความต้องการและครอบคลุมงานบริการทุกประเภทให้ดียิ่งขึ้น ผลลัพธ์การดำเนินงานที่ผ่านมา ด้านความพึงพอใจของผู้รับบริการตั้งแต่ปี 2564 ถึงปัจจุบัน พบว่าระดับความพึงพอใจมากถึงมากที่สุด ต่อระบบบริการมากกว่า80%อย่างต่อเนื่อง ด้านการลดระยะเวลารอคอย ได้ร่วมด้วยช่วยกันค้นหาปัญหาและอุปสรรค จนเกิดนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่า ระบบแจ้งเตือน FDA Korat KBS Alert ที่แจ้งเวลาคงเหลือให้แก่ผู้รับผิดชอบงานแต่ละงาน และสรุปรายงานผลให้ผู้บริหารและผู้ที่เกี่ยวข้องทราบเป็นประจำทุกเดือน ซึ่งมีการแจ้งประกันเวลาดำเนินการให้กับผู้รับบริการทราบล่วงหน้าด้วย จึงทำให้การดำเนินงานด้านความทันเวลามีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้านการลดขั้นตอนการให้บริการ โดยการใช้ Lean Concept พบว่าปี 2565 สามารถลดขั้นตอนของทุกพรบ ได้ 64 กระบวนงาน และลดเวลาเฉลี่ยจากคู่มือประชาชนได้ร้อยละ 63.89 นอกจากนี้การออกใบอนุญาตในพรบอาหาร ลดระยะเวลาเฉลี่ยจาก 16.82 วันทำการ เหลือเพียง 2.14 วันทำการ จึงช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถประกอบกิจการได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ด้านการรับเรื่องร้องเรียนและข้อเสนอแนะ มีช่องทางที่หลากหลาย พร้อมติดตามข้อมูลผู้รับบริการแบบรายวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงสามารถดำเนินการแก้ไข และป้องกันปัญหาการให้บริการได้อย่างรวดเร็วและทันเวลา ด้านผลงานนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2565 พบว่าสัดส่วนผู้รับบริการผ่านช่องทางออนไลน์มากกว่า60%จากจำนวนผู้รับบริการทั้งหมดในทุกๆปี อีกทั้งผ่านช่องทางบริการในรูปแบบ Multi Channel เช่น บริการชำระค่าธรรมเนียมต่ออายุใบอนุญาตทางออนไลน์ หรือเคาน์เตอร์บริการ ณ หน่วยงานแบบ One Stop Service พร้อมทั้งยังมีบริการข่าวสารผ่านเว็บไซต์ที่มีผู้ใช้ค่อนข้างมาก และมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกๆปี และยังมีให้บริการผ่าน call center ให้คำปรึกษาหรือรับเรื่องร้องเรียน โดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆ เช่น การให้คำปรึกษาผ่าน Line Official และการพิจารณาคำขอใบอนุญาตผ่านช่องทางอีเมล เป็นต้น ทั้งนี้เรายังให้บริการผ่านช่องทางในรูปแบบ Omni Channel โดยผสานรวมทั้ง 7 บริการไว้บนแพลตฟอร์มเดียวได้แก่ 1. ระบบ e-submission ที่มีการจัดเก็บข้อมูลคำขอผู้ประกอบการ โดยผู้รับบริการไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลซ้ำซ้อนอีกต่อไป 2. บริการให้คำปรึกษาออนไลน์ 3. บริการติดตามสถานะบริการ 4. บริการจองคิวล่วงหน้าทางออนไลน์ 5. บริการแจ้งเรื่องร้องเรียน 6. บริการสืบค้นสถานประกอบการด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพ และสถานพยาบาลภายในจังหวัดนครราชสีมา และ 7. ศูนย์รวมข้อมูลเพื่อติดต่อราชการ อีกทั้งยังเพิ่มบริการตอบคำถามเชิงลึกตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านระบบ AI Chatbot สร้างเครือข่ายความร่วมมือบูรณาการ เชื่อมโยงข้อมูลแบบ Data Sharing อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้รับบริการของหน่วยงานเครือข่าย มีการพัฒนาการให้บริการ โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย หรือ Engagement และใช้การสร้างความเป็นผู้ประกอบการของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง หรือ Entrepreneurship นอกจากนี้ยังมีนวัตกรรมอื่น ๆ ด้าน Data Analytics ที่ช่วยยกระดับระบบบริการ ส่งผลให้การดำเนินงานเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันสมัย พร้อมเผยแพร่องค์ความรู้ไปยังหน่วยงานเครือข่ายในการปฏิบัติงานได้ และเรายังคงมุ่งมั่นในการพัฒนายกระดับมาตรฐานการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการและความพึงพอใจของผู้รับบริการอย่างเต็มที่ และทำให้ผู้รับบริการได้รับประโยชน์จากการใช้บริการนี้อย่างมากที่สุดต่อไป